เดี๋ยววันนี้นะคะแอปจะมา cast พิธีกรของช่อง X Channel ค่ะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ
เจอฉันแค่แวบเดียว เธอก็อย่าข้องเกี่ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ก็มา cast พิธีกรไง เราแว้นกันมา
เราแว้นกันมา
ใช่เราแว้น
เพราะเร่งรีบมากชีวิตนี้เร่งรีบจริง
ใช่ค่ะ
ต้องกลัวใครหันมาตียิ้มให้คนนี้
ๆเดี๋ยวไปดูครับว่าเรามาทำอะไรกัน บอกไปให้ว่าแค่พิธีกร
แต่ลันลานานแล้วสิเริ่มใจ
Hello
Apple มาถึงกี่โมงนี่ บ่ายโมงนิดๆมั้ง
ลาฟรีแม่อะฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรีฟรีอะฟรีฟรีอยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่อะฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไปพร้อมหยุดใจไว้ถ้าคนไหนเข้าตา มารักได้เลยไม่คิดตังค์
ตอนนี้ก็กำลังจะมากรอกประวัติพิธีกรค่ะ
เอาฟรีแม่อะฟรีแม่กับแฟนไม่มี
ใบเล็กๆอันนี้เป็นเครื่องประดับหมดเลยค่ะ ก็เอาไว้ใช้ได้หลายงานค่ะ ก็ซื้องานเยอะเหมือนกัน ส่วนมากก็จะมีร้านประจำค่ะอยู่แถวบางนา แล้วก็แม่ซื้อมาให้บ้างถ้ามีเวลา อันนี้ก็จำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ถึง200 100กว่าบาทก็เขาก็ลดให้นิดนึงต่อไม่ค่อยเป็นแต่ว่าขอให้ได้ต่อ อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้ชอบมากเป็นที่แบบติดตลอดเป็นยางผูกผม หายไม่ได้เลย หายไม่ได้ใจวิว หายไปปุ๊บหาเลย
พี่ขอคนนี้เลยได้ปะ
ซื้อเลยแหละเอาลูกดูก็เก็บนะ
เอารูปใส่ลงมือถือ พิมพ์ข้อความไม่ได้ส่ง กี่คน
ก็คือก็ต้องเสริมนิดนึงพอใส่ส้นสูงมันจะดูสูงค่ะ เดี๋ยวว่าจะขึ้นตึกให้ดูดูซิว่ามันสูงแค่
บันไดนี้ค่ะ
Apple Apple
รักคนที่เขา มองข้ามเราไป คนไม่
เฮ้ย เฮ้ย ตัวจะเท่ากันแล้ว
เข้า Apple เลย Apple ห้ามใส่ส้นสูง Apple
มาใส่เขาคู่นี้แหละ
แล้วดีมากเห็นไหมคะ
มากค่ะ
เราก็จะเท่า Apple ทันทีเพราะว่า Apple ไม่ใส่ส้นสูงดีมากค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะที่มา cast พิธีกร ก็ตื่นเต้นนิดนึง ก็พยายามจะพูดให้ชัดลองพูดเร็วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีโอกาสเราต้องทำให้เต็มที่ค่ะ ไปดีกว่า พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ตามเลยค่ะ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรัก กลับมาให้ฉัน นะ
มาตั้งแต่ บ่ายโมงค่ะ มาถึงตึกบ่ายโมงมาแต่งหน้าทำผม
ตอนนี้กี่โมงละ
4 โมงเย็นแล้วค่ะ 4:45แล้ว
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกดีค่ะ ก็สนุกดีค่ะ ก็เหมือนคุยกันเองค่ะ ก็เหมือนเล่าเรื่องให้คนฟังแอฟก็เป็นคนชอบพูดมากเล่าเรื่องอยู่แล้วค่ะ เมาส์กับเพื่อนที่โรงเรียนเป็นประจำค่ะ ก็หลายเทคอยู่เหมือนกันค่ะ
เทปเดิน 4 3 2
สวัสดีครับพบกับ Amp เป็นประจำทุกต้นชั่วโมงกับเทรคเบรกครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณโออิชิชากุซ่าชาเขียวซ่าจากโออิชิแล้วถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากติดตามเทรนด์ซ่าๆแบบนี้นะครับ ต้องช่วงหน้าเลยครับ
ฟรีแม่อ่ะฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรีฟรีอ่ะฟรีฟรีอยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่อ่ะฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไป
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของ
ใช่
พวกเรา
สนุกมากๆ
ทั้งสามคนเลยป่ะ
สนุก
แรก
สามคนทั้งสามคนเลยครั้งแรก
ไม่เคยเลยครับ
ใช่ ตอนนั่งอยู่นะคะ นั่งอ่านโอ้ยจำได้จำได้พอมายืนจุด mark เท่านั้นแหละ
หน้ากล้องเท่านั้นแหละ
ปึ๊บหายไปไหนไม่รู้ค่ะ
ความจำเสื่อมกันเลย
ใช่แล้วก็แบบ
สติสตังค์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย
จริง
วินาทีนั้นคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนแล้วค่ะปลาทองชัดๆเลย
ความจำสั้น
รู้สึกว่าตัวเองความจำสั้นเหมือนกันนะ
ใช่
ฉันยาวนะคะ
เนาะ
ล้อเล่น
วันนี้นะคะ Kwang เชื่อว่านะคะ ว่าคนเราถ้ามันจะเก่งได้หรือว่าอะไรเนาะมันก็ต้องอยู่ที่การฝึกและอย่างหนึ่งถ้าได้รับโอกาสมา มันก็ยิ่งทำให้เราต้องฝึกเข้าไปใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เนาะเพราะเราก็ไม่ได้เก่งมันมาก่อนก็ต้องฝึกค่ะ
ถือว่าถูกครับตอนนี้บ๊ายบายละลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฟรีแม่อ่ะฟรีแม่กับแฟนไม่มียกใจให้ฟรีฟรีอ่ะฟรีฟรีอยากมีฉันดูไหม ฟรีแม่อ่ะฟรีแม่มาเกี่ยวแขนไปพร้อมหยุดใจไว้ถ้าคนไหนเข้าตา มารักได้เลยไม่คิดตังค์
วันเวลายังคงเดินช้าๆ
อยากจะรู้ว่าเธอนั้นคิดเช่นไร อยากจะรู้ อยากจะรู้ อยากจะรู้